รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการปันฝันปันยิ้ม รายการที่พร้อมเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสังคม ออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์เวลาบ่ายโมง 5 นาทีทางช่อง 5 แห่งนี้ค่ะ ดิฉันแมงปอปริศยาคูหามุก รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ การที่คนเราจะเจอในสิ่งที่ตัวเองรัก บางครั้งต้องใช้เวลา แต่เมื่อเจอแล้วได้นำสิ่งที่ตนรัก ไปช่วยสังคม ให้เกิดประโยชน์ นั่นเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากค่ะ เช่นเดียวกับชายคนนี้ ที่ทางรายการปันฝันปันยิ้ม จะพาเขามาให้กับท่านผู้ชมได้รู้จักกัน เขามีอาชีพตัดขนสุนัข ขณะเดียวกันก็เป็นจิตอาสา ตัดขนสุนัขฟรีให้แก่ผู้ที่นำสุนัขจรจัดมาเลี้ยง เขาเดินทางไปหลายจังหวัด เพื่อตัดขนสุนัขให้น่ารักน่าสนใจ จนมีผู้อยากนำไปอุปการะ วันนี้เราตามเขามาตัดขนสุนัขให้กับมูลนิธิเซฟโซ นอกจากเราจะได้เห็นการทำงานของเขาแล้ว ยังจะได้พูดคุยถึงแรงบันดาลใจในการมาเป็นจิตอาสาอีกด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขากันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ปออยู่กับคุณแอดดี้เกรียงไกรท่าตวากร จิตอาสาหนุ่มผู้อุทิศตัวตัดขนสุนัขฟรีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอดดี้
สวัสดีครับ
ปอขออนุญาตเรียกว่าพี่แอดดี้นะคะ
ครับ
พี่แอดดี้เริ่มทำอาชีพตัดขนสุนัขมานานหรือยังคะ
7 ปีกว่าๆแล้วครับจากปีนี้จะเริ่มเข้าปีที่8แล้วครับ
แล้วเพราะอะไรถึงเริ่มตัดขนสุนัขจรจัดฟรีคะ
มันมีเมื่อครั้งหนึ่งหลายๆปีก่อนนะครับเคยบังเอิญได้ดูสารคดีของชาวต่างชาติที่ว่าเขาช่วยเหลือหมาจรจัดในประเทศของเขานะครับ
อืม ค่ะ
พอเราดูแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราประทับใจ
อ๋อ อืม
แล้วมันก็จะมีคลิปเกี่ยวกับสารคดีการช่วยเหลือสัตว์ขึ้นมาให้เราดูทั้งวันนะครับ
อืม
ซึ่งเราก็สงสัยว่าทำไม หลายๆคลิปที่เราดูเราไม่เคยเห็นชาวเอเชียหรือว่าคนไทยทำเลยครับเห็นแต่ฝรั่ง
อืม ค่ะ
เขาช่วยเหลือกันไง เราก็เลยอยากจะลองทำกับเขาบ้างครับก็เลยตัดสินใจไปเรียน
ไปเรียนตัดขนสุนัข
ใช่ด้วยการเข้า Google แล้วก็ search หาดูว่ามีที่ไหนเปิดรับสอนตัดขนหมาในประเทศไทยบ้างที่ว่าราคาไม่แพง
ค่ะ ค่ะ
บอกเขาว่า สาเหตุที่เราจะมาเรียนตัดขนหมาเราไม่ได้ตั้งใจเปิดร้านนะ เราตั้งใจที่จะไป ช่วยเหลือหมาจรจัดด้วยการตัดขนตะเวนไปตามบ้านพักพิงหรือว่ามูลนิธิสัตว์พิการที่มีมากมายในไทย
แล้วก็ปอทราบมาว่าเวลาที่พี่แอดดี้ตัดขนสุนัขอะค่ะอันนี้คือพี่ได้ไอเดียมาจากไหนบ้างคะ
ตาม ทรงผมของลูกค้าที่อุ้มหมาเข้ามาในร้าน
ค่ะ
ถ้าเขาอุ้มชิสุพุดเดิ้ล
ค่ะ
เข้ามาในร้านเรา
ค่ะ
คนอุ้มเขาตัดผมหน้าม้ามาเข้ามาอย่างเงี้ย
อา <chuckles>
พี่ก็เลยตัดทรงหน้าม้าให้หมาเขาเลย
อ๋อ
เขาก็เลยชอบกันอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็คือตอนนี้ปอก็กำลังเข้าใจว่าพี่แอดดี้ก็จะมีร้านตัดขนสุนัขอยู่แล้วเปิดร้านตามปกติด้วยแต่ว่าถ้าคนที่นำสุนัขจรจัดเข้ามาในร้านพี่แอดดี้ก็จะตัดขนให้ฟรี
ใช่ ใช่ ตลอดชีวิตของหมาครับ
ตลอดชีวิตของหมาเลย
ใช่ครับแค่เข้ามาบอกว่านี่เป็นหมาจรจัดไม่ว่าจะกี่ปีก็ช่างเป็นอดีตของหมาจรจัดหมาวัดหมาที่ไปขอเขามา
ใช่ไหมคะ อืม
หมาของคนแก่ที่ว่าอายุ60ปีขึ้นไป
อืมผู้สูงอายุ
จะรวยจะจนพี่ไม่สนอ่ะ
ค่ะ
ขอแค่อุ้มเข้ามาในร้านพี่พี่ก็ตัดให้ฟรีครับ
ก็ตัดฟรีอีกนะคะ
พี่ไม่อยากได้เงินผู้สูงอายุครับแรงบันดาลใจในการช่วยเหลือหมาจรจัดต่างจังหวัดนี้คือ
ค่ะ
มันเริ่มเข้าปีที่2ของการเปิดร้านตัดขนหมา
ค่ะ
พี่ถึงเริ่มเดินสายออกต่างจังหวัดพอขึ้นมาปีที่2นี่ก็คือเริ่มที่อยากจะตอบแทนคนที่ช่วยเหลือ หมาจรจัดหมาพิการที่มีมากมายในไทยครับ
ค่ะ
พวกนี้เขาเหนื่อย
ค่ะ
เราอยากจะไปให้กำลังใจเขาด้วยการตัดขนช่วยลดภาระตัวหนึ่งก็หลายร้อย
อืม ค่ะ
มันเป็นเงินหลายหมื่น
อืม
เราก็เลยลองเข้า Google เริ่มไล่ทุกที่เลยครับว่าแต่ละที่มีใครเลี้ยงหมาขนยาวบ้างที่เป็นหมาจรใช่ครับแล้วก็โทรไป
อืม จังหวัดไหนบ้างอืมค่ะ
ถ้าเขาตอบรับมาว่าอยากให้เราช่วย เราก็เดินทางไปช่วยเขาเลยเข้าปีที่4ปีที่5นี้คนเริ่มขอให้เราช่วยเหลือหมาเยอะมาก
อืม ค่ะ
จนเราแทบจะไม่มีเวลาได้เปิดร้านเลย
ไม่มีรายได้แทบไม่มีรายได้จากตรงนั้นอืม
แทบไม่มีรายได้เลย พอทุกคน เริ่มติดตามเราเยอะขึ้นเขาก็เริ่มเห็นว่าเราทำงานไม่หยุดแล้วแต่ละที่ที่เราไปก็
ค่ะ
เราไปทำงานจริงๆนะครับ
ค่ะ
จำนวนหมาที่เราช่วยก็เยอะ แล้วก็เรามีค่าใช้จ่าย เขาก็เลยเสนอว่าต่อไปถ้าจะทำจิตอาสาตัดขนหมาน่ะลองโพสต์เลขที่บัญชีดูไหมเผื่อจะมีเพื่อนๆช่วยเหลือค่าเดินทาง เงินที่ได้มาเนี่ยเราไม่ได้เอาไปแค่เป็นค่าเดินทางหรือว่ารับคมใบมีดแต่ว่าเราเอาไปช่วยทุกสถานที่เกือบทุกสถานที่ที่เราไปแล้วมันเดือดร้อน
ค่ะพี่แอดดี้คะปออยากทราบว่าพี่แอดดี้รู้จักมูลนิธิเซฟโซได้ยังไงคะ
เมื่อ2 ปีที่แล้ว
2ปีที่แล้ว
คุณติ๊กเจ้าของมูลนิธิครับโทรมาเองบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
พี่อดี้อันนี้โทรมาจากเซฟโซ เรามีหมาสายพันธุ์ขนยาวที่เป็นหมาพิการเยอะพี่เอ็ดดี้อยากมาช่วยทางเซฟโซบ้างไหม
อืม ค่ะ
เขาติดต่อมาเอง
ค่ะ
เราก็รีบรับเลยเพราะเราอยากมาอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม
รอบนี้เป็นรอบที่5แล้วครับที่
อืม
มาแต่ละครั้งก็จะอยู่ประมาณ4วัน
ค่ะ
3-4วันเพราะว่าหมาเขาเยอะ
ถือว่าโชคดีมากๆที่ได้มาเจอพี่แอดดี้นะคะแล้วก็พี่แอดดี้ก็กำลังจะมาตัดขนสุนัขด้วย
ครับ ใช่ครับ
ขออนุญาตใช้โอกาสนี้ในการ เรียนตัดขนสุนัขกับพี่แอดดี้เลยได้ไหมคะ
ได้ครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้พักสักครู่แล้วช่วงหน้ามาชมการตัดขนสุนัขจรจัดของพี่เอ็ดดี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงที่ผ่านมาเราได้ทราบถึงแรงบันดาลใจของการเป็นจิตอาสาตัดขนสุนัขฟรีจากพี่เอ็ดดี้ไปแล้วตอนนี้เราจะมาดูการทำงานของพี่เอ็ดดี้กันค่ะว่าเขาจะใช้เวลานานไหมในการออกแบบขนให้กับน้องหมานะคะแล้วก็ จะออกแบบเป็นทรงแปลกใหม่ขนาดไหนนะคะเดี๋ยวต้องมาดูกันค่ะพี่เอ็ดดี้เชิญเลยค่ะ
ครับ
ใส่หน้ากากก่อนนะคะ
ใช่ครับขนมันฟุ้งครับ เดี๋ยวตรงนี้ต้องรีบทำไปเร็วเพราะว่าเป็นหมาอายุมากแล้ว
ขนยาวอย่างนี้ถือว่ายาวไหมคะ
แบบนี้ ไม่ยาวมากแต่ว่าต้องตัดเพราะว่าเป็นหมาสายพันธุ์
ไม่ยาว
มันพิการนะครับต้องช่วยมันก่อน
พี่เอ็ดดี้คะปออยากทราบว่าเวลาเราตัดขนน้องหมาเนี่ยค่ะเราเคยเจอแบบปัญหา ที่โดนสุนัขทำร้ายเนี่ยเราจะทำยังไงคะ
ถ้าเป็นหมาดุมากแต่เรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราต้องตัดหมาดุครับก็คนที่ว่าขอความช่วยเหลือมาเขาต้องช่วยเราจับนะครับโอกาสถูกหมากัดมีตลอดเวลาครับ
ค่ะ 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 ในการที่จะตัดขนสุนัขแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างถ้าเราเป็นมือใหม่ไม่ชำนาญไป ตัดโดนเขาบาดเจ็บเขาอาจจะทำร้ายเราได้ แนะนำว่าท่านผู้ชมทางบ้านเห็นทำง่ายๆอย่างนี้อย่าไปลองทำเองนะคะ
ใช่เพราะพี่โดนกัดมาแล้ว
ต้องมี นอกจากจะต้องระวังหมากัดแล้วยังต้องระวังใบมีดบาดมือตัวเองด้วย
ระวังใบมีดโดนหมาครับ
<laughs>
โดนทำเขาบาดเจ็บครับถ้าเผื่อ
โดนเขาบาดเจ็บ
ตัดขนหมาแล้วทำเขาบาดเจ็บจะรู้สึกไม่ดีครับ
ใจเย็นค่ะนิดเดียวนะนิดเดียว
นิดเดียวนะลูก ที่นี่ตาบอดเยอะมากเลยครับกับที่ว่าขาลากอะครับ
อันนี้ก็ขาลาก
ขาลากครับตัวนี้น่าจะโดนรถเหยียบมาครับมัน
น้อยลงแล้ว
จะดีขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากการที่ว่าเรากลับมาหาเขาบ่อยๆอะ
ค่ะ
ทุกตัวที่เห็นพิการนี่คือผ่านการตัดขนมาหมดแล้วนะ
ค่ะอ๋อ
หลายรอบแล้วจากที่ว่า สภาพย่ำแย่แผล เปื่อยมีแต่หนองอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ดีขึ้นนะครับ
พี่เอ็ดดี้คะอยากจะทราบเรื่องอย่างการตัดเล็บของน้องหมาอย่างเงี้ยค่ะคือเล็บยาวขนาดไหนถึงจะตัดนะคะหรือว่าต้องเล็มเรื่อยๆหรือยังไงคะค่ะ
เราจะเลือกดูเฉพาะตัวที่ว่ามีเล็บยาวมากๆแบบโค้งเขาฝังเนื้อตัวเองอะครับ
อืม
พวกนี้เวลาเดินจะเจ็บมากเราต้องช่วยเขาด้วยการตัดเล็บออกแล้วก็ทายา
ค่ะ
วิธีการตัดเล็บก็ให้เล็งประมาณสักครึ่งหนึ่งของเล็บก็พอครับไม่ต้องเข้าลึกมาก
ครึ่งหนึ่งของเล็บ
ให้เหลือไว้เขาได้ไว้ป้องกันตัวด้วยครับ
อื ม
แต่ส่วนมากเล็บที่มีปัญหา จะเป็นพวกติ่งก้อย
อืม
จะฝังเข้าไปในเท้าอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนี้หมาจรจัดที่เป็นหมาพิการส่วนมากจะทำได้แค่ตัดให้สั้นที่สุดเพื่อให้เขาสบายตัวแล้วก็ช่วงที่ว่าเป็นแผลกดทับก็ต้องเอาให้เกลี้ยงๆแล้วก็พาเขา สอนคนงานเขาว่าวิธีไถเกลียนช่วงรอบๆแผลกดทับอ่ะให้ทำยังไงอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งที่นี่พี่สอนจนเป็นทุกคนเป็นหมดแล้ว
อ๋อ อย่างนี้คือตัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ตัวนี้เสร็จแล้วครับตัวนี้ไม่ได้ยากอะไรมากเพราะว่าเป็นหมาขนไม่ยาวมากแต่ว่าเราช่วยเขาในเรื่องให้เขาสบายตัวขึ้นนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
ตัวนี้ขาลาก มันไปไหนไกลมากไม่ได้เหมือนหมาตัวอื่นเนี่ยครับ
อืม ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าปออยากทราบว่าทำไมพี่เอ็ดดี้ถึงเลือกทรงนี้ให้กับน้องหมาคะ
ตัวนี้ไม่ได้มีทรงอะไรมากครับเพราะว่า
ค่ะ
เราก็ตัดเราก็ไถขนไปตามสภาพของขนของหมานะครับ
อืม อืม
ตัวนี้ตัดเป็นแบบไถเกรียนธรรมดาไม่ได้ มีอะไรลูกเล่นมากมาย
อืมตัวอย่างที่พี่เอ็ดดี้ได้ออกแบบทรงมาให้น้องแล้วอ่ะตัวนี้นี่คือออกแบบจากอะไรบ้างคะ
ใช่ ใช่ ก็พอดีเขาเป็นหมาพิการที่ว่าค่อนข้างจะเป็นออกแนวต้อนรับอย่างเงี้ยครับก็คือเราก็อยากให้เขา
อืม
เวลาที่ว่ามีคนมาเยี่ยมเซฟโซ มาเยี่ยมหมาพิการอะไรเงี้ย
อืม
ตัวนี้มันชอบออกมาเล่นด้วยก็อยากให้เขาได้เห็นหมาน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยครับ
อื ม
แล้วก็นี่เป็นรอบที่5แล้วที่ว่าเราตัดตรงนี้ให้เขาครับ
ค่ะอืม
แล้วส่วนตัวนี้ก็ ขนมันยาว
ขนยาว
<laughs> อยากให้เห็นความเปลี่ยนแปลงว่า ก่อนตัดหลังตัดมันสามารถทำอะไรได้มากมายนะครับ
อืม
อย่างการ ช่วยเหลือพวกหมาจรจัดหาบ้านในแบบของพี่ก็คือ
ค่ะ
พี่จะถ่ายรูปที่ว่าเป็นก่อนตัดที่มีสภาพ ขนเน่าเสียของหมาไว้แล้วก็ให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเปรียบเทียบระหว่างก่อนตัดและหลังตัดแบบนี้ครับด้วยการตัดแต่งทรงแบบไหนก็ได้ให้หมาออกมาดูแปลกๆหมาตัวนั้นจะสามารถหาบ้านใหม่ได้ง่ายแล้วก็ค่อนข้างจะแน่นอนว่าได้บ้านแน่อย่างเงี้ยครับ
อืม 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 สุดท้ายนี้นะคะปออยากให้พี่แอดดี้ช่วยฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่าคนที่ดูแลสุนัขรวมถึงคนทั่วๆไปนะคะเกี่ยวกับการ ช่วยเหลือน้องหมาดูแลสุนัขแบบนี้
ครับพี่อยากให้ทุกคนลองเปิดใจ ถ้าเผื่อว่า ท่านอยากจะหาสมาชิกใหม่เข้ามาในครอบครัวในเรื่องของการรับเลี้ยง หมาแมวเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวอยากให้ท่านลองศึกษาสายพันธุ์ของ หมาหรือแมวตัวนั้นให้ดีๆว่า ลักษณะสายพันธุ์ที่เราตั้งใจจะไปเอาเข้ามาเนี่ยมันเหมาะกับเราจริงไหมแล้วอยากจะให้ท่านเปิดใจ ในการ ดู หมาจรจัดหรือว่าแมวจรจัดที่มีมากมายในไทยอะครับในเรื่องของการลดจำนวนประชากรลองเปิดใจรับเลี้ยงพวกสัตว์ด้อยโอกาสพวกนี้เอาไปเลี้ยงดูที่บ้านแทนการซื้ออย่างเงี้ยครับมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีอย่างเงี้ยครับ
วันนี้นะคะปอก็ต้องขอขอบคุณพี่แอดดี้มากๆเลยนะคะที่ ให้เกียรติรายการของเรานะคะมาถ่ายทำแล้วก็ได้มาดูการทำงานการตัดขนสุนัขของพี่แอดดี้ใกล้ชิดแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องๆจิตอาสาด้วยนะคะที่มาช่วยกันช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือสุนัขจรจัดแบบนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงหน้าปอจะพาไปพูดคุยกับผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิเซฟโซถึงการมาเป็นจิตอาสาของคุณแอดดี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้เห็นการตัดขนสุนัขของคุณแอดดี้ที่มาช่วยดูแลสุนัขที่มูลนิธิเซฟโซไปแล้วตอนนี้นะคะปออยู่กับคุณติ๊กผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิเซฟโซค่ะสวัสดีค่ะคุณติ๊ก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณติ๊กคะปออยากทราบนะคะว่า
ค่ะ
ทำไมคุณติ๊กถึงได้เริ่มดูแลสุนัขจรจัดคะ
ค่ะ ที่มีน้องหมามาเลี้ยงเยอะๆนะคะ ก็คือว่าเห็นเขาอะค่ะ ขับรถไปผ่านอะไรเงี้ยค่ะ เห็นเขาบาดเจ็บ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อดช่วยเหลือไม่ได้ค่ะ แล้วก็อยากช่วยเขาค่ะ ให้เขามี สวัสดิภาพในใช้ชีวิตให้ดีค่ะ หลายวันหลายเดือนเข้าก็ ค่ะ
จำนวนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่ะ
นอกจากที่เราขับรถไปเจอแล้วยังมีเหตุการณ์อื่นที่ทำให้เราได้เก็บเขามาเลี้ยงอีกไหมคะ
อ๋อมีค่ะ ก็เหมือนกับคนเขาเอามาทิ้งยัดกระสอบมาอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
มาไว้ที่หน้าบ้านอะไรเงี้ย
นอกเหนือจาก น้องหมาแล้วสุนัขแล้วยังมีสัตว์อื่นอีกไหมคะที่คุณติ๊ก
ค่ะ อ๋อมีค่ะ มีหมู มีเป็ดค่ะ มีน้องแมวค่ะ
หมูเป็ดแมว
มีค่ะ ค่ะ
ที่รับดูแลอยู่
ค่ะ
ปัจจุบันนี้สัตว์เลี้ยงที่อยู่ในความดูแลทั้งหมดค่ะรวมทั้งน้องหมาน้องแมว
ค่ะ
เป็ดหมูอะไรเนี่ยมีทั้งหมดประมาณกี่ตัวคะ
เกือบ700ตัวค่ะ
เกือบ700ชีวิตที่อยู่ในมูลนิธิ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และนี่คุณติ๊กมีวิธีการดูแลเขายังไงบ้างคะ
อ๋อ การดูแลคือ มูลฝอยเขาค่ะ เราก็เก็บเช้าบ่ายเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ให้อาหารนี่คือให้3มื้อค่ะ เช้ากลางวันเย็นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังๆมาก็2มื้อ ก็
อืม
หลังๆมาก็มื้อหนึ่งวันละมื้อค่ะ
มื้อหนึ่งวันละมื้อค่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงให้น้อยลงเรื่อยๆอะคะ
เพราะว่า ค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอกับน้องๆค่ะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ค่าใช้จ่ายที่ทางมูลนิธิจะต้องแบกรับเนี่ยเป็นค่าอะไรบ้างคะที่ต้องใช้
ค่าข้าวค่าอาหารเม็ดค่ะ
อืม
ชีปาถะค่ะสำลีเบตาดีนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสำลีเบตาดีนก็คือเป็นเหมือนยาสามัญ
ใช่ค่ะใช่ต้องเหมือนกับใช้กับน้องหมาพิการค่ะล้างแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ที่มูลนิธิเรานะคะมีสัตวแพทย์มา2ท่านนะคะที่ดูแลน้องหมาอยู่
อืม คุณติ๊กรู้จักกับคุณแอ๊ดดี้ได้อย่างไรคะ
อ๋ออันดับแรกนะคะคือติดตามผลงานพี่แอ๊ดดี้อยู่แล้วค่ะ
อืมค่ะ
นานหลายปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ติดต่อไปค่ะก็เลยทีนี้พี่แอ๊ดดี้ก็เลยโทรมาบอกว่าโอเคมีไหมอะไรอย่างนี้ก็เลยดีใจมากค่ะ
แล้วหลังจากที่พี่แอ๊ดดี้ได้ทำการตัดขนสุนัขไปแล้วนะคะ
ค่ะ
มีผู้ที่สนใจนำสุนัขที่ตัดขนใหม่เนี่ยไปอุปการะเยอะไหมคะ
มีมากค่ะมีมากขึ้นค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็น
แมวก็มีคนเอาไปเลี้ยงนะคะทั้งน้องหมาค่ะแล้วก็หมาพิการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีคนมารับเลี้ยงด้วย
ค่ะค่ะแต่ทราบมาว่าทางมูลนิธิจะมีการตรวจสอบก่อนว่าผู้ที่จะมารับอุปการะน้องหมาเนี่ยสามารถเลี้ยงน้องหมาได้จริงหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะตรวจสอบก่อนต้องมั่นใจว่าน้องหมาไปอยู่ที่สบายแล้วค่ะ
ค่ะ ต้องมั่นใจว่าเขาจะไม่กลับไปเป็นหมาจรเหมือนเดิม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ คุณติ๊กอยากฝากอะไรถึงพี่แอ๊ดดี้บ้างคะ
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่แอดนะคะที่มาช่วยเหลือที่มูลนิธิเซฟโซนของเรานะคะไม่ใช่เฉพาะที่เซฟโซนที่เดียวนะคะพี่แอดยังไปทุกๆที่ที่น้องหมาอยากได้ความช่วยเหลือค่ะ
ค่ะแล้วก็
ค่ะ
ปออยากให้คุณติ๊กนะคะฝากเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลน้องหมาไปยังคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากนะคะถ้ารับเขามาเลี้ยงแล้วก็ดูแลให้ดีอะค่ะค่ะอย่าปล่อยปละละเลยเดี๋ยวจะเป็นภาระของสังคมค่ะ
ค่ะและอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีท่านผู้ชมทางบ้านที่เป็นผู้ใจบุญแล้วก็เป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วต้องการจะช่วยเหลือทางมูลนิธิเนี่ยต้องทำยังไงได้บ้างติดต่อยังไงได้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เฟซนะคะมูลนิธิเซฟโซนค่ะ หรือว่าเราก็อยากรับบริจาคนะคะหรือว่าจะเข้ามาเที่ยวชมกับน้องๆได้นะคะ
ก็คือว่าถ้าอยากจะ ชอบสุนัข
ค่ะ
อยากจะรับน้องไปอุปการะก็สามารถเข้ามาที่มูลนิธิเซฟโซได้จังหวัดขอนแก่นหรือว่าเข้าไปติดตามข่าวสารได้ทาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Facebook Safe Soul ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณติ๊กมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่อนุญาตให้ทางรายการปันฝันปันยิ้มมาถ่ายทำรายการแล้วก็ได้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการดูแลน้องหมานะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณติ๊กคะนี่คือข้าวสารจากบ้านฉัตรแก้วนะคะปอขออนุญาตเป็นตัวแทนส่งมอบให้กับมูลนิธิเซฟโซค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ รายการปันฝันปันยิ้มนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตมอบทุนทรัพย์จำนวนหนึ่งเพื่อบริจาคให้กับมูลนิธิเซฟโซค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะ ปัญหาสุนัขจรจัดจะไม่เกิดขึ้น ถ้าผู้เลี้ยงมีจิตสำนึกและความรับผิดชอบ ไม่เลี้ยงตามกระแส และก่อนเลี้ยงต้องมั่นใจว่าจะสามารถดูแลพวกเขาไปได้ตลอดชีวิต ไม่ปล่อยทิ้งไว้ให้เป็นภาระของสังคมและผู้อื่น ปอต้องขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนช่วยเหลือสุนัขจรจัดทั้งที่นี่และที่อื่นๆทั่วประเทศค่ะ และที่ลืมไม่ได้เลย นั่นก็คือคุณแอ๊ดดี้ที่เป็นผู้เสียสละทั้งเวลาและทุนทรัพย์ส่วนตัว เพื่อมาเป็นจิตอาสาตัดขนสุนัขฟรี ให้น่ารักน่าสนใจจนมีผู้อยากนำไปอุปการะค่ะ วันนี้เวลาของรายการปันฝันปันยิ้มหมดลงแล้ว กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ ทุกวันจันทร์เวลาบ่ายโมง 5 นาทีทางช่อง 5 แห่งนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม ปอและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่วงคนดีใต้ผืนฟ้า
ป้าเลี้ยงมาตั้งแต่ปี45จนทั้งปีนี้62แล้วป้าไม่เคยท้อนะสู้ถึงไหนถึงกัน เพื่อเขาทำเพื่อเขา ป้าชื่อป้าวณีสัตยาลมตอนนี้ป้าก็ไปทำงานอยู่บริษัทเป็นแม่บ้านเขาแล้วก็ลูกเขาก็ส่งเสียจากเมืองนอกคือป้าไปดูแลสุนัขในกระทรวงสาธารณสุขแล้วเราก็ช่วยเหลือสุนัขทุกแห่งแล้วเรามาจับกลุ่มกันพวกน้องๆเขาก็เลยให้ป้าเป็นหัวหน้ากลุ่มคือต้องต่อสู้แล้วต้องมีความรักเขาจริงจัง ให้ความรักกับเขาเงินทองไม่ได้คิดเก็บไว้หรอกช่วยเหลือสุนัขเนี่ยหมดเราดูแล้วสุนัขเนี่ยเขาแบบว่าหนึ่งเขาถูกทอดทิ้งแล้วสองคนชอบฆ่าเขาแล้วเขาหากินเองไม่เป็นมีแต่คนชอบแบบว่าใจร้ายกับเขาอะเราก็รับไม่ได้ก็เลยช่วยดูแลในบ้านนี้เมื่อก่อนนี่มีประมาณเกือบ30ตายไปเดี๋ยวนี้เหลือ20ข้างนอกก็เมื่อก่อนนี่มี100 กว่าตัวแล้วก็ถูกวางยาไป40กว่าตัวตอนนี้ก็เหลือสัก 60-70 ตัว ก็ให้ตับแล้วก็ไก่ทอดบดละเอียดสุนัขข้างนอกเนี่ยป้าจะให้กินดีเพราะอะไรเพราะว่า วันนี้เราให้อาหารเขาอ่ะบางทีพรุ่งนี้เราไม่เจอเขาแล้วเขาถูกวางยาตายมั่งถูกฆ่าตายมั่งเนี่ย ป้าเลยเน้นว่าข้างนอกได้ให้กินดีๆเพราะเราไม่รู้ว่าวันรุ่งขึ้นจะเจอเขาไหม แหมไม่รู้จะพูดยังไงมันบอกไม่ถูกแต่มันมีความสุขอ่ะ เพราะว่าเขาเห็นเราเขากระดิกหางมั่งอะไรมั่งมาหาเขาอะไรเงี้ยสรุปแล้วอ่ะคือให้ความรักเขาน่ะถ้าใครไม่สัมผัสไม่รู้นะเรารักเขาเขาก็รักเราสุนัขเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับเพื่อนมนุษย์คน เราคิดว่าเราอายุป่านนี้แล้วเราไม่ทำตอนนี้เราจะไปทำตอนไหนถ้าเราไม่ช่วยเหลือสังคมตอนนี้เขาเรียกร้องอะไรไม่ได้เราต้องลงมาช่วยเขา
ใจ ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน